อันนี้พีชก็จะมาเล่นโหมดธรรมดานะครับ ดูดีครับว่า จะโดนเขาตบยับเหมือนทุก EP หรือเปล่านะ ถ้าเราพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยดีกว่า Let's go
กดกด กดไอ้ต้ากด
อ้าวกูกดเหรอเออมัวแต่แอคไง ยับแน่นอน EP เนี้ยพูดนอกเกมดิ เรารู้ว่าเราจริงจังในการเล่นเกมขนาดไหนอ่ะ ก็รู้อยู่ ไม่ค่อยจะจริงจังในเรื่องเกมอ่ะ มีคนตึงไหมวะตอนเนี้ย มีไหม
ไปกลางรถนะ
บ่มี
กูจะให้บอททำคอนเทนต์เลยวันเนี้ย เอาดิ
ปวดโกงกัน
บ่มีคนตึงบังเราต้อง ขับรถไล่ยิง
ค่อยขับรถโมเป็นคน
ลงหอนาฬิกาเลยซวยเลย
ไปตรงนั้น
เจ้าเป็นคนพาลง
ซวยเลย
ชื่อบ่ล่ะ
ถึง
ถึง แค่นี้นึงดิ
ระดับนี้ละ
มีนกมาอยู่บ่ต้องแย่ลงช้า
โอ้โห
กูก็มี
มีแล้วเป็นไรมันคิดว่าเท่เหรอ คิดว่ามีนกบินได้แล้วมันเท่เหรอ
บอ ค่อยเนี่ยเป็นคนกดมาแล้วเจ้าก็มีอะ
คิดว่ามีนกก็เท่เหรอ
บอมีเฮ็ดลงไวขึ้น
อ๋อ
ค่อยเอามาซอยครีมซื้อๆ
เอาจานมา
ให้ทุกคนมันลงไวอะ
มีไหม
ตรงนี้โต้ตอบได้
วัยรุ่นกลางร่มมีบ่ วัยรุ่นเครื่องร่อนนะ
อยู่ว่าไม่เจอให้เจอกันยิงเลย
บ่เห็นว่ะ
บ่มีว่ะบ่ลงนี่ว่ะเฮ้ยบอทมัน cover กูแล้วว่ะ ให้เจอละ ไอ้ต้าบอกเจอละ เจอละ
เห็น
บ่โดนว่ะ สักยันเลยวะเนี่ย
ตีคนมาให้วันนี้ไอ้ต้า เจอกูว่ะ
รู้มันเนี่ย ถามมันไหมเพื่อนไปถามมันไหม
บ่เห็นว่ะ
เฮ้ยมึงคือใครอ่ะยิดิ ไป มันเป็นต้นค่ะพี่เว้ยเฟอร์บี้
โอ้โห
วาย
Double kill.
วาย
ไปตรงนั้น
อุ้ย ขยะวาย
เอ้า
อุ้ย
ตาย
ขยะ
ไปตรงนั้น
วาย
ไอ้ตา
ไปตรงนั้น ไปตรงนั้น
วายวาย ตลกตลก ตลกอะไรตลกอะไร วาย วายอุ้ยคนนี่ดิ
รู้
ถามมันเนี้ยอยากรู้วะคือเปิ้ลไม่ถามมันมึงใครอย่างเงี้ยถามไปเลย บางคนรู้จักมึงก็ถามมันดิรู้จักไหมคนดังอย่างเงี้ยเออ คนดังที่เล่นกากที่สุดในประเทศไทยก็คือผมนี่แหละดูไว้
พบศัตรูแล้ว
ลงไปก็ตายแล้วเนี่ยดูนะอีกสักพักก็คง ดาว วาย อุ้ย วายอุ้ยผู้ชายเหรอวาย
Skill cooldown อยู่
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
Skill cooldown อยู่
งงอะดิ
บ่มีรถไม่สำคัญ
ยังเล่นมิกกี้เมาส์จัง ขับรถไล่ล่าเขาไหม แก๊งเด็กเอาไปไหน รอเด้รอเด้ไปน้ำเดไปน้ำเด
วิ่งอยู่
เฮ้ยตัวนึงว่ะเอาบ่ใครเอา
หัวแล้ว
ไว้ เก็บไม่ได้นะไอ้โง่ เก็บไม่ได้ก็โง่แล้วโง่ต่อไป
มีคนในต้าเจอคนมีคนตึงแล้วเขาเก็บมันได้ปะโอเค
ตึงนี่เก็บมันได้
ตรงนี้โต้ตอบได้
ลองดูดิลองดูดิ
ถ้าฆ่ามันได้ปะ แต่มันเป็นคน
ไอ้ตั้มจอด
มีเด้อ
เดี๋ยวค่อยเปิดอันนี้ฮะ
เอาก็พี่สองกดเลย
มีเจซอนนะ มีอะไรบ้างวะเนี่ย โอเคนะ ฟ็อกซ่าเอาฟ็อกซ่า
ตาปากอันนี้อะ
ขอสกา
สกาเวล3
โว้ยเวอร์ มีจากการวะ
เอ็ม เฮ้ยอยากลองหัดเล่นสไนว่ะ กูต้องมาหัดเป็นเด็กอนุบาลหัดแม่
ยักษ์ค่อยบอกเลย
หน้าตาหล่อเหลาจัดเลย
ค่อยบอกเลยแต่เขาเล่นในคอมอะไง
ไหววะนะ
แล้ว
เดี๋ยวบนยิงมันไหวอะ
กดสับเอาเลย ก็
ประมาทอีกละอีบอประมาทละ
พอ เลยก็อย่างนี้
จะไปขึ้นรถเส ห่วย ไปนึงไปนึง
จริงๆที่จะเซ็กซี่ด้วย
พระเอกเอาของมาฟาด บ่มีคุณตีเหรอพระเอกอะ มี UMP ว่ะ มันจะบอทเลยวะ มาเจอคนจริงว่ะไอ้มังกรเอาบอทมาล่อเลย
บอ
เฮ้ยเมื่อวานเจอคนจริงเลยเมื่อวานเนี่ย
ไอ้นึงจะนำที่รถนี่นะบ่ต้องเอาไปเลย
น่าชวนอยู่
เด็กแว้นเนี่ย
Hitless mission accepted.
โอ้ออมไป ช่วยด้วยเฮ้ยมันมาว่ะเอาว่ะมาดิ
เออว่ะบักสีแดงๆเนี่ยมันเหมือนคนตาล่าไอ้ตาเข้าไปหามันเลย
ตามมาดิตามมาดิ เดี๋ยวกูไปเอง
มันเป็นตาล่า มันมาไล่เอาเฮาอะไล่ฆ่า
นี่ตีนี่ตี นี่ตี เฮ้ยอีกตัวว่ะ
เออค่อยรู้แล้วแม่งเฮ็ดจังไรถึงจะได้เจอคนนะ มีตาล่านี่ว่าเออว่ะ
เปิด
เออเขารู้แล้ว
อ้าว มันเดินอ้อมศาลภูมิอยู่ตีวะ
นี่ยัง
เดี๋ยววะ
เอาอย่างกับลบบุรีอย่างเดียว
เออมันอยู่วะ
เฮ้ย
เดี๋ยวจะรอไอ้ตาคนจริงคนจริง
เบาลงมานะ
เดี๋ยววะมัน
มี
ฮะ
เดินวนนี่อยู่เด้อ
ดาวแค่นั้นน่ะเม็ดเดียวเม็ดเดียว
มันลงไปบ้านดิ อ้าวกูเดินกับมันเดินวนศาลภูมิอยู่แหม่
โอ้แม่ง
คุณว่ามัน
แรงแรงไม่ไหวกูเลย
ใช่
ว้าววาซัน
ตึงจัดตึงจัด
วาย
ไปบนอะไร
วายวาย
เอเฉย
ใครวะนะ มึงไปกับใครวะนะ
บ่ได้ไปเลย
พี่ลบกูดิ
ไม่ใช่ไม่ใช่ถามบอกบัง
เอา
บ่ถามบัง
คืนบ่
ขึ้น คือว่าเป็นเด็กแว้นวะนี่
อีตามไปเลย
เฮ้ยมันมา เฮ้ยอยู่ไกลจังวะ อยู่เดะ อยู่บ้านดิ
เอ้ยได้ตาอยู่โลวะ
เจอละ ยืนแบบนี้ก็ตายแล้วอ๋อยืนแบบนี้อะ คิดว่าเต็งเท่ดิ
ยิงตาอีกก่อน
เดินนึกว่าวะเฮ้ยจะขับรถวะ
หัวเราะ
เอาจุดตอนหน้าค่อยนำ
ในซ่อนแอบดิ
เดี๋ยววะ อุ้ยไปหาตาลา โอ้
บ้านวะ
บักบังยิงคิวอีกแล้วโอ้บักสันนี้คนดีวะโอ้
ตายบอดอีกแล้ว
ปวดที่อย่างคนบักสัตว์มึงเบิ่งซื้อเด้
คนจริง เอาอย่าหัวร้อนอย่าหัวร้อนดิโอ้โหดูกูยังไม่เคยหัวร้อนเอาเฮ้ย
มูกระดาวอยู่มวนน่ะอ้าว
เฮ้ยคนจริง
เฮ้ย
เอาเอาเอาบักสัตว์
ว่ะ
เฮ้ยดาวหมดแล้ววะเนี่ย
บักสัตว์ตลกเอา
เฮ้ยมึงพูดเพราะๆหน่อยดิ
ได้เจอ
มาดิคนจริงอ่ะ
พี่บังเอาสุดพี่บังเอาสุด
ไปเดี๋ยววะ
อยู่ใต้บ้านใต้บ้านตามบังบังไปเลย
น็อกยังนะ นี่ในบ้านเลย
บ้านอยู่ตรงกองตรงกอง
เจอละ โอ้ปนอกอะ
บังเอามาดิ วันไป
สวย
นี่พี่บังดึงว่ะ
ประมาทไงประมาทไง
เออค่อยผมมาละ
มันเป็นประมาทหรอกหลอยกูว่าแอบหลอยวันทีวู้มีเข็มด้วยว่ะ
ค่อยวิ่งไปหาเจ้าวิ่งโดนลอยเสยอยู่ดีๆนอกเอ้า งงวะ
บอลลงมาเอาศพเดิมเลย
โง่ไง นั่นแหละโง่ไงโง่ไง
อุ้ยบังบังบัง
เฮ้ยมีว่ะ
คนยัง
ให้มันมาก่อน
โอ้
Quadra kill.
มาบอดละ
ลงมาเอาศพที่ไอ้ยิงได้เดี๋ยวนี้
เออ
มาบอดละ
มีซองควงแล้วก็สกาเวล3
บอดมาก่อบอดแล้วมึงอย่างนอกวะซ้ำมึงนำอ่ะ
ไอ้มูก็ตายตัวอ้าวรู้เนี่ย
เฮ้ย มันก็มีคนจริงนี่ว่ามึงจะบอด เฮ้ยจะไม่ดูถูกแล้วเออเราก็เกินไปปะ ไม่น่าดูถูกเลย
ฉันไม่มี
เออ ดูผิดละ
อืม
อู้ ยังมาบาดเจ็บเลยวะพอดีว่าตึงเกินไปดิ
ซื้อตาล่าสังหารกันไหมเฮ้ยมันจังได้
ซื้อแล้วดิตาบอดดิ
บักบังซื้อประจำคุณยังไม่เคยเชื่อ เสือบองแต่เล่นหมายยังไม่เคยบัตรระเบิดเฮ้ยเฮ้ยสองว่ะเดี๋ยวถอยก่อน
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย
เรียบร้อยไปนะบางท่านนะ
อุ้ย คนจริงด้วย
เว้ยบัง
เย็ดตายลางไหวต้า
เอาไงเอาไง
เจอไหวบ่ล่ะ
ซื้อชีวิตได้ปะ
ไอ้ต้าซื้อได้ตัว ลงไปยิงเลยไปยิงพร้อมกันอ่ะ
มันยิงได้ปะล่ะ
ก้อนศพไอวอลสีเขียวอ่ะเออเนี่ย
โอ้โหสอง
เออคนจริงอ่ะ
ยิงดิยิงดิยิงดิ
ไอ้ต้าสุบเข็มไอ้ต้าสุบเข็ม
เฮ้ยใช้ดิโอ้โห
เอาตัวสุบเข็มไหม
โอ้โหบหัน
เออบ่มาเหลือคนเดียว
คนหนึ่งผู้เดียวแล้ว คนจริงน้ำมันให้เม็ดเดียวมันให้2-4 เม็ดอ่ะ
ทำอะไรอยู่วะทำอะไรอยู่วะ
เดี๋ยว
เว้ยตังก็มีสกากูด้วยเสียดายว่ะ
ลูกจะไหวไหมเนี่ยกวนเลยก็
ตังก็บ่มี
มึงจะไปอัดอะไรมึงจะสู้มันได้ไง
บ่มีอันเหรียญซุปเนี้ย
วงไงชุบวงไง
นะ เลี่ยนโอ้โห
โอ้บหันว่ะ
เสียบอกขึ้นไปปุ๊บตายปั๊บอ่ะ
อย่าไปอย่าไป
500
เรียบร้อยมึงไงจบเลย กราบลาไปก่อนเลยคลิปเนี้ย
ตารางเข้า
กราบลาเลย